ห้า นิสัยก่อนนอนที่คุณควรทำหลังอายุ หกสิบ เพื่อสุขภาพกายและใจที่ดี เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัย หกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายและจิตใจของเราย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา บางคนอาจเริ่มรู้สึกว่าสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนเดิม มีปัญหาการนอนหลับหรือรู้สึกเครียดและวิตกกังวลมากขึ้น การดูแลตัวเองจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนนอน ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อน และฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ นิสัยก่อนนอนมีผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพการนอนหลับ และส่งผลต่อสุขภาพกายและใจในระยะยาว หลายคนอาจมองข้ามพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนเข้านอน โดยคิดว่าไม่มีผลอะไร แต่ในความเป็นจริงแล้ว การสร้างนิสัยที่ดีในช่วงเวลาก่อนนอน สามารถช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น ลดความเครียดและช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำไมการนอนหลับจึงสำคัญ การนอนหลับที่มีคุณภาพมีผลอย่างมากต่อสุขภาพโดยรวมของเรา ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหัวใจ ระบบภูมิคุ้มกันการทำงานของสมอง และอารมณ์ หากเรานอนไม่พอหรือนอนไม่ดี ร่างกายจะไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มที่ ทำให้รู้สึกอ่อนเพลียสมาธิลดลง และอาจเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจมากขึ้น นอกจากนี้ การพักผ่อนอย่างเพียงพอยังมีผลต่อสุขภาพจิต ช่วยลดความเครียด และทำให้คุณมีอารมณ์ที่ดีขึ้นในแต่ละวัน พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อการนอน หลายคนมักมีพฤติกรรมบางอย่างที่อาจส่งผลเสียต่อคุณภาพการนอนหลับ เช่น การใช้โทรศัพท์มือถือหรือดูโทรทัศน์ก่อนนอน ซึ่งแสงสีฟ้าจากหน้าจอสามารถรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ก่อนนอน ซึ่งอาจทำให้ร่างกายตื่นตัวและนอนหลับไม่สนิท การกินอาหารมื้อหนักหรืออาหารที่ย่อยยากก่อนเข้านอน ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายท้องและรบกวนการนอนหลับ การคิดมากหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆก่อนนอน ซึ่งอาจทำให้สมองทำงานหนักเกินไปและส่งผลให้หลับยาก การปรับเปลี่ยนนิสัยก่อนนอน จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นในวัยเกษียณ ไม่ว่าคุณจะเคยนอนหลับยากหรือนอนหลับไม่สนิทมาก่อน การฝึกนิสัยที่ดีสามารถช่วยให้คุณมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น และมีพลังงานสำหรับวันถัดไป ในบทความนี้เราจะมาแนะนำห้านิสัยก่อนนอนที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อช่วยให้คุณมีสุขภาพกายและใจที่ดี พร้อมรับวันใหม่ด้วยความสดชื่นและเต็มไปด้วยพลังงาน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง สร้างกิจวัตรก่อนนอนที่แน่นอน ทำไมต้องมีรูทีนก่อนนอน วัย หกสิบ ปีขึ้นไปมักพบปัญหาเรื่องการนอนหลับมากกว่าวัยหนุ่มสาว บางคนหลับยากขึ้น บางคนตื่นกลางดึกแล้วหลับต่อไม่สนิท หรือบางครั้งก็นอนเต็มอิ่มแต่ยังรู้สึกเพลีย นั่นเป็นเพราะร่างกายและสมองมีการเปลี่ยนแปลงตามอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฬิกาชีวิตที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการหลับและตื่น เมื่อเราอายุมากขึ้น การหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนช่วยให้นอนหลับจะลดลงส่งผลให้ร่างกายรู้สึกง่วงช้ากว่าเดิม และเมื่อตื่นมากลางดึกอาจหลับต่อได้ยากขึ้น นอกจากนี้ปัจจัยอื่นๆ เช่นความเครียดปัญหาสุขภาพ หรือการใช้ยาบางชนิดก็อาจส่งผลให้คุณภาพการนอนลดลงได้ การสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่แน่นอน จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้สมองจดจำสัญญาณว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้ว และช่วยให้หลับง่ายขึ้น ตัวอย่างรูทีนก่อนนอนที่ดี หนึ่ง กำหนดเวลานอนและตื่นให้ตรงกันทุกวัน ทำไมถึงสำคัญ การนอนและตื่นในเวลาเดิมทุกวัน จะช่วยให้นาฬิกาชีวิตของร่างกายปรับตัวได้ดีขึ้น แม้ในช่วงสุดสัปดาห์ก็ควรตื่นในเวลาใกล้เคียงกับวันปกติ สิ่งนี้จะช่วยให้ร่างกายเรียนรู้ว่าเมื่อถึงเวลานี้ต้องพักผ่อน และเมื่อถึงเวลานี้ต้องตื่น ตั้งเวลานอนที่แน่นอนเช่นสี่ทุ่มและตื่นตอนหกโมงเช้า หลีกเลี่ยงการงีบกลางวันนานเกินไป เพราะอาจส่งผลให้นอนไม่หลับในตอนกลางคืน สอง อาบน้ำอุ่นก่อนนอน ทำไมถึงสำคัญ การอาบน้ำอุ่นช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงเล็กน้อยหลังอาบน้ำ ซึ่งส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้สึกง่วงได้เร็วขึ้น ใช้น้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส อาบน้ำก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายปรับอุณหภูมิได้พอดี สาม อ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆแทนการดูโทรศัพท์หรือทีวี ทำไมถึงสำคัญ แสงสีฟ้าจากหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีผลต่อการหลั่งเมลาโทนิน ทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัวและนอนไม่หลับ การเปลี่ยนมาอ่านหนังสือที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย หรือฟังเพลงจังหวะช้าๆ จะช่วยให้สมองสงบ และพร้อมสำหรับการนอน เลือกหนังสือแนวเบาสมอง หรือบทความที่อ่านแล้วรู้สึกดี ฟังเพลงบรรเลงช้าๆ เช่นเพลงแนวคลาสสิก หรือเสียงธรรมชาติเช่นเสียงฝนตกเสียงน้ำไหล สี่ ฝึกหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิ ทำไมถึงสำคัญ การฝึกหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิก่อนนอนช่วยลดระดับความเครียด ทำให้จิตใจสงบ และเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้การนอนมีคุณภาพมากขึ้น ใช้เทคนิค สี่ถึงเจ็ดถึงแปด breathing หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นไว้ เจ็ด วินาที และหายใจออก แปด วินาที ลองฝึกสมาธิแบบง่ายๆ โดยโฟกัสที่การหายใจ และปล่อยให้ความคิดค่อยๆสงบลง การสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่แน่นอนเป็นกุญแจสำคัญในการปรับปรุงคุณภาพการนอน โดยเริ่มจากกำหนดเวลานอน ให้สม่ำเสมอผ่อนคลายร่างกายด้วยการอาบน้ำอุ่น หลีกเลี่ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และฝึกเทคนิคช่วยให้สมองสงบเช่นการฝึกหายใจ หรือทำสมาธิเมื่อทำเป็นประจำ ร่างกายจะค่อยๆปรับตัว และทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นหลับสนิทขึ้น และตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นมากขึ้น สอง หลีกเลี่ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน หลีกเลี่ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน เพื่อการพักผ่อนที่มีคุณภาพ ปัจจุบันหลายคนติดการใช้โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต หรือดูทีวีก่อนนอนโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมนี้อาจดูเหมือนไม่มีผลเสียมากนัก แต่จริงๆแล้วส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนอย่างมาก สาเหตุหลักมาจากแสงสีฟ้า Blue Light ที่ปล่อยออกมาจากหน้าจอของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีผลโดยตรงต่อกระบวนการนอนหลับของเรา แสงสีฟ้ากับผลกระทบต่อการนอน แสงสีฟ้าจากหน้าจอสามารถกดการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายรู้สึกง่วง และเตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อน เมื่อระดับเมลาโทนินลดลงสมองจะเข้าใจว่าร่างกายยังไม่ถึงเวลานอน ทำให้เกิดอาการหลับยากหลับไม่สนิท หรือแม้กระทั่งตื่นกลางดึกบ่อยๆ ส่งผลให้ร่างกายพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ และอาจทำให้รู้สึกอ่อนเพลียในวันถัดไป นอกจากนี้แสงสีฟ้ายังมีผลกระทบต่อจังหวะนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งเป็นกลไก ที่ควบคุมรอบการนอนหลับและการตื่นของร่างกาย หากจังหวะนี้ถูกรบกวนอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว เช่นเพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานโรคหัวใจและภาวะซึมเศร้า วิธีลดผลกระทบของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน เพื่อช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นลองทำตามวิธีเหล่านี้ งดใช้หน้าจออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน หากเลี่ยงการใช้มือถือหรือดูทีวีก่อนนอนไม่ได้ ควรกำหนดเวลาปิดหน้าจออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อให้สมองมีเวลาปรับตัว และหลั่งเมลาโทนินตามธรรมชาติ เปิดโหมดถนอมสายตา Night Mode สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์หลายรุ่นมีโหมดกรองแสงสีฟ้า หรือที่เรียกว่า Night Mode ซึ่งช่วยลดปริมาณแสงสีฟ้า และลดผลกระทบต่อดวงตาและการหลับ ใช้แว่นตากรองแสงสีฟ้า หากคุณต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในช่วงค่ำ การใช้แว่นตากรองแสงสีฟ้า สามารถช่วยลดผลกระทบต่อฮอร์โมนเมลาโทนินได้ ทำให้ร่างกายยังสามารถเตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อน เปลี่ยนจากจอเป็นหนังสือเล่มจริง การอ่านหนังสือเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้สมองผ่อนคลายก่อนนอน โดยเฉพาะหนังสือที่ไม่หนักเกินไปเช่นนิยายเบาๆ หรือหนังสือให้แรงบันดาลใจ ซึ่งช่วยให้ร่างกายค่อยๆ ปรับเข้าสู่โหมดพักผ่อน ใช้แสงไฟอุ่นแทนแสงสีขาว หลอดไฟที่มีโทนสีเหลืองอุ่นช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย และลดผลกระทบของแสงสีฟ้าต่อดวงตา ควรเลือกใช้ไฟหรี่หรือหลอดไฟที่มีอุณหภูมิสีต่ำกว่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เค ในช่วงเวลาก่อนนอน สร้างนิสัยที่ดีเพื่อการนอนที่มีคุณภาพ นอกจากการหลีกเลี่ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้ว ควรสร้างกิจวัตรที่ช่วยให้ร่างกาย พร้อมสำหรับการนอนเช่นอาบน้ำอุ่นฟังเพลงเบาๆ หรือฝึกหายใจลึกๆ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และนอนหลับได้ดีขึ้น การนอนที่มีคุณภาพไม่เพียงช่วยให้ตื่นมาสดชื่น แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวอีกด้วย สาม ยืดเส้นยืดสายเบาๆก่อนนอน ยืดเส้นยืดสายเบาๆก่อนนอน เพื่อสุขภาพที่ดีในวัย หกสิบ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นระบบต่างๆในร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะกล้ามเนื้อ และข้อต่อที่มีแนวโน้มแข็งตึงมากขึ้น ส่งผลให้เกิดอาการปวดเมื่อยหรือตึงตัวได้ง่าย หลายคนที่อยู่ในวัย หกสิบ อาจสังเกตได้ว่าเมื่อตื่นนอนตอนเช้า มักมีอาการปวดหลังปวดข้อหรือรู้สึกว่าร่างกายขยับได้ไม่คล่องตัวเหมือนเดิม นั่นเป็นเพราะการไหลเวียนของเลือดลดลง และกล้ามเนื้อไม่ได้รับการกระตุ้นเพียงพอ ดังนั้น การยืดเส้นยืดสายเบาๆก่อนนอน จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ดี ทำไมการยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนถึงสำคัญ ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย การยืดเส้นช่วยคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ ที่อาจสะสมมาตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะบริเวณคอหลัง และขา ทำให้รู้สึกสบายตัว และช่วยให้หลับง่ายขึ้น เพิ่มการไหลเวียนของเลือด เมื่อเรายืดเส้น กล้ามเนื้อจะได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น ลดอาการปวดตึงและอาการขาชาในตอนเช้า ลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บ กล้ามเนื้อและข้อต่อที่มีความยืดหยุ่นดีขึ้น จะช่วยลดความเสี่ยงของอาการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวผิดท่าหรือการหกล้ม ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย การยืดเส้นเป็นประจำจะช่วยให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ทำให้สามารถขยับตัวได้คล่องแคล่วลดอาการตึงของกล้ามเนื้อ และช่วยให้การทำกิจวัตรประจำวันเป็นไปได้ง่ายขึ้น สี่ ท่าออกกำลังกายง่ายๆก่อนนอน หนึ่ง ยืดต้นคอ คลายความตึงของคอและไหล่ นั่งหลังตรงหรือยืนตัวตรง ค่อยๆก้มศีรษะลง ให้คางชิดหน้าอก จากนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ทำซ้ำห้าครั้ง เอียงศีรษะไปด้านขวาให้หูชิดไหล่ ไม่ต้องยกไหล่ขึ้น ค้างไว้สิบ วินาที จากนั้นสลับข้าง ช่วยบรรเทาอาการปวดคอจากการนั่งนานๆ หรือการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน ยืดหลัง ลดอาการปวดหลังและเพิ่มความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลัง นั่งขัดสมาธิหรือเหยียดขาตรง ค่อยๆก้มตัวไปข้างหน้าให้มือแตะปลายเท้า ถ้าแตะไม่ถึงให้แตะบริเวณหน้าแข้งแทน ค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีแล้วกลับสู่ท่าเดิม ช่วยลดอาการปวดหลัง โดยเฉพาะในผู้ที่นั่งหรือนอนในท่าเดิมนานๆ หมุนข้อเท้าและข้อมือ ลดอาการตึงของข้อต่อ นั่งสบายๆบนเตียงหรือบนเก้าอี้ หมุนข้อเท้าเป็นวงกลมไปทางขวาสิบครั้ง แล้วสลับหมุนไปทางซ้ายสิบครั้ง ทำเช่นเดียวกันกับข้อมือ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและลดอาการขาชาหรือข้อยึดตึงในตอนเช้า ถ้านั่งพับเพียบแล้วยืดแขนไปข้างหน้า ลดอาการปวดหลังและเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว นั่งพับเพียบโดยให้หลังตรง ค่อยๆยืดแขนไปข้างหน้าให้สุดแล้วก้มตัวลงเล็กน้อย ค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที จากนั้นกลับสู่ท่าเดิม ช่วยคลายกล้ามเนื้อหลังและสะโพก เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลังช่วงล่าง การยืดเส้นยืดสายเบาๆก่อนนอนเป็นวิธีที่ง่าย และได้ผลดีในการช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายลดอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อ และเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อ โดยเฉพาะในวัย หกสิบ บวกที่ร่างกายอาจเริ่มเสื่อมสภาพ การทำเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น หลับสบายขึ้น และลดความเสี่ยงของอาการปวดเมื่อยในตอนเช้า ลองเริ่มต้นด้วยท่าง่ายๆ แล้วปรับให้เหมาะสมกับร่างกายของตนเอง เพื่อให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องสนุกและยั่งยืนในระยะยาว สี่ ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ เพื่อช่วยให้หลับสบาย ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ เพื่อช่วยให้หลับสบาย การนอนหลับที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ แต่หลายคนกลับต้องเผชิญกับปัญหานอนไม่หลับ หรือนอนหลับไม่สนิท ซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่นความเครียดความวิตกกังวล หรือแม้แต่การทำงานของระบบย่อยอาหารที่หนักเกินไป หลังมื้อเย็นหนึ่งในวิธีที่สามารถช่วยให้ร่างกายและจิตใจสงบลงก่อนนอน คือการดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ ที่ช่วยให้หลับง่ายขึ้น เครื่องดื่มที่ช่วยให้หลับดีขึ้น ชาคาโมไมล์ ชาคาโมไมล์เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย มีสารอพิจีนินที่ช่วยลดความเครียดและกระตุ้นให้สมองเข้าสู่ภาวะสงบ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการดื่มชาคาโมนก่อนนอน สามารถช่วยให้หลับลึกและนอนหลับได้ต่อเนื่องมากขึ้น นมอุ่น นมอุ่นเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยยอดนิยมที่หลายคนดื่มก่อนนอน เนื่องจากในนมมีสารทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยให้สมองสร้างเซโรโทนิน และเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและง่วงง่ายขึ้น น้ำอุ่นผสมน้ำผึ้ง การดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งช่วยให้ร่างกายสงบ และช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานดีขึ้น น้ำผึ้งยังมีคุณสมบัติช่วยปรับระดับอินซูลินในร่างกายเล็กน้อย ซึ่งช่วยให้ทริปโตเฟนเข้าสู่สมองได้ดีขึ้น ทำให้ร่างกายผลิตเมลาโทนินได้มากขึ้น และช่วยให้นอนหลับสนิทขึ้น เครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนนอน กาแฟหรือชาเขียว แม้ว่าชาเขียวจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ก็มีคาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นระบบประสาททำให้ร่างกายตื่นตัว และอาจทำให้นอนไม่หลับสำหรับผู้ที่ไวต่อคาเฟอีน แม้แต่การดื่มชาเขียวในช่วงบ่ายก็อาจส่งผลต่อการนอนหลับในตอนกลางคืน แอลกอฮอล์ หลายคนเข้าใจผิดว่า แอลกอฮอล์ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น เพราะเมื่อดื่มเข้าไปจะทำให้รู้สึกง่วงในช่วงแรก แต่ความจริงแล้วแอลกอฮอล์ทำให้วงจรการนอนหลับถูกรบกวน ทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้ยากขึ้น ส่งผลให้ตื่นบ่อยและรู้สึกไม่สดชื่นเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อการนอนหลับที่ดี หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหนักก่อนนอน เพราะระบบย่อยอาหารที่ทำงานหนักอาจทำให้ร่างกายไม่สามารถเข้าสู่โหมดพักผ่อนอย่างเต็มที่ ลดการใช้หน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก่อนนอน เนื่องจากแสงสีฟ้าจากหน้าจออาจรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายเช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือทำสมาธิ เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการนอน การเลือกเครื่องดื่มที่เหมาะสมก่อนนอนเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ลองเลือกเครื่องดื่มอุ่นๆ ที่ช่วยให้ร่างกายสงบ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจรบกวนการนอน เพื่อให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ และพร้อมเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่น ห้า ทบทวนเรื่องราวดีๆ ในแต่ละวัน ทบทวนเรื่องราวดีๆ ในแต่ละวัน วิธีคิดบวกก่อนนอน เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น การมีจิตใจที่สงบและเป็นสุขก่อนนอน ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอนหลับ ทำให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และช่วยให้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมความสดชื่น การทบทวนเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเอ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดความเครียด สร้างพลังบวกและส่งเสริมสุขภาพจิตที่แข็งแรง ทำไมการคิดบวกก่อนนอนจึงสำคัญ ในแต่ละวันเราต้องเผชิญกับความเครียดและแรงกดดันจากหลายๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินความสัมพันธ์หรือสิ่งรอบตัว การปล่อยให้ความคิดลบครอบงำก่อนนอน อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลนอนหลับไม่สนิท และส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวม การฝึกให้ตัวเองจดจำเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน จะช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย และมีพลังบวกมากขึ้น วิธีฝึกการคิดบวกก่อนนอน หนึ่ง เขียนไดอารี่ขอบคุณ การเขียนบันทึกเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการฝึกคิดบวก ลองเขียนสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้คุณมีความสุข เช่น วันนี้อากาศดีมาก ทำให้รู้สึกสดชื่น เพื่อนร่วมงานช่วยแก้ปัญหาทำให้รู้สึกดี ได้ทานอาหารอร่อยกับครอบครัว การจดบันทึกเช่นนี้ช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว และเปลี่ยนมุมมองจากการโฟกัสสิ่งลบไปสู่การมองหาสิ่งดีๆในชีวิต สอง คิดถึงช่วงเวลาที่ทำให้มีความสุข ก่อนนอนลองนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น อาจเป็นคำพูดให้กำลังใจจากเพื่อน รอยยิ้มของคนที่คุณรัก หรือแม้แต่ความรู้สึกดีๆ จากการช่วยเหลือผู้อื่น การทำเช่นนี้ช่วยให้คุณจดจ่อกับสิ่งดีๆ และลดความกังวลที่อาจส่งผลต่อการนอนหลับ สาม ฝึกการหายใจและทำสมาธิ การฝึกหายใจลึกๆ และการทำสมาธิก่อนนอน สามารถช่วยให้จิตใจสงบและลดความเครียดได้ ลองใช้เทคนิคหายใจ สี่ถึงเจ็ดถึงแปด หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นหายใจ เจ็ด วินาที และหายใจออก แปด วินาที เพื่อช่วยให้ร่างกายและสมองผ่อนคลาย นอกจากนี้การนั่งสมาธิหรือฟังเสียงธรรมชาติจะช่วยให้คุณเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย และเตรียมพร้อมสำหรับการนอนที่มีคุณภาพ ประโยชน์ของการคิดบวกก่อนนอน ลดความเครียดและความวิตกกังวล ส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี ช่วยให้นอนหลับลึกขึ้น ทำให้ตื่นเช้ามาพร้อมพลังบวก เพิ่มคุณภาพชีวิตโดยรวม การฝึกทบทวนเรื่องราวดีๆในแต่ละวันอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากทำเป็นประจำ จะช่วยให้คุณมีมุมมองที่ดีต่อชีวิต และมีความสุขมากขึ้น ลองเริ่มคืนนี้ด้วยการมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น และคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงในใจของคุณเอง การมีสุขภาพที่ดีในวัย หกสิบ บวก ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับอาหารและการออกกำลังกาย แต่ยังรวมถึงนิสัยก่อนนอน ที่ช่วยให้คุณพักผ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ